สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกุลธิดาตั้งวิจิตรจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า ในวันนี้ดิฉันขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาความเป็นกรดเบสของสารละลาย โดยใช้กะหล่ำปลีสีม่วงเป็นตัวชี้วัด ซึ่งเป็นการทดลองที่แสดงให้ถึงปฏิกิริยาทางเคมี และความเปลี่ยนแปลงของค่า pH ในสารต่างๆ ผ่านการเปลี่ยนแปลงของสีอย่างชัดเจนค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ โครงงานนี้สำคัญเพราะการเปลี่ยนแปลงของค่า pH และกรดในน้ำทะเล ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตเปลือกแข็งและห่วงโซ่อาหาร วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสีในกะหล่ำปลีสีม่วง เมื่อนำไปทดสอบกับสารละลายที่มีค่า pH ต่างกัน 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกะหล่ำปลีสีม่วงกับสารละลายกรดเบสที่ใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับกรดเบสผ่านการทดลองที่ง่ายและใกล้ตัวค่ะ ทุกวันนี้นะคะก็จะมีข่าวออกมาเกี่ยวกับเรื่อง Ocean Acidification หรือน้ำทะเลกรดใช่ไหมคะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าน้ำทะเลกรดคืออะไร น้ำทะเลกรดเนี่ยคือปรากฏการณ์หนึ่งของค่า pH ในน้ำทะเลที่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ค่า pH ในน้ำทะเลเนี่ยก็จะมีอยู่ราวๆ 8.1 ค่ะ เนื่องจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำทะเลนะคะของทั่วโลก ดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ เข้าสู่น้ำทะเลค่ะ และนั่นส่งผลให้เกิดทะเลกรดนั่นเองค่ะ เรานะคะก็จะมาจำลองการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศในแก้วกันค่ะ และอุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้ 1. ถ้วยพลาสติกทรงสูง2ใบ 2. ถ้วยกระดาษขนาด1ใบ 3. กระดาษ A4 เป็นฉากหลัง วางเพื่อให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีน้ำทะเลได้ชัดเจนค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใช้น้ำกะหล่ำปลีสีม่วงแทนน้ำทะเลเนื่องจากเป็น indicator ธรรมชาติที่ดี และมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่สามารถเปลี่ยนสีตามความเป็นกรดแล้วก็เบสของสารละลาย ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชูแล้วก็ฝาปิด2ฝา ก๊อซเทปแล้วก็ช้อนชาค่ะ แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เราใช้เปลือกไข่เนี่ย เพราะเปลือกไข่มีส่วนประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนเปลือกของสัตว์น้ำทะเล ในการทดลองนี้นะคะ เราก็จะใช้เปลือกไข่ทดลองว่าน้ำทะเลเนี่ยมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น จะได้มีผลกระทบต่อสัตว์น้ำทะเลที่มีเปลือกเช่นหอยนางรม หอยกาบ เม่นทะเล ปะการัง และแพลงก์ตอนหินปูนอย่างไรค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องใส่ face mask ก่อนค่ะ เทน้ำที่เป็น acid base indicator ลงในแก้วพลาสติกใสทั้งสองใบ แล้วก็เอาน้ำใส่ในแก้วพลาสติกใส100มิลลิลิตรทั้งสองใบค่ะ ติดเทปกาวกับถ้วยกระดาษที่ด้านในของแก้วพลาสติกใสใบหนึ่งให้อยู่เหนือน้ำค่ะ แล้วก็ไม่ให้แก้วกระดาษสัมผัสกับพื้นผิวของเหลวในถ้วยพลาสติกด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เบกกิ้งโซดา1ช้อนชาในถ้วยกระดาษค่ะ เติมน้ำส้มสายชู 2 ช้อนชาลงในถ้วยกระดาษที่มีเบกกิ้งโซดาอยู่อย่างระมัดระวัง ไม่ให้น้ำกระเด็นหกลงในน้ำกะหล่ำปลีด้านล่าง แล้วปิดฝาที่ถ้วยพลาสติกทันทีค่ะ จากผลการทดลอง เมื่อเวลาผ่านไป 30 นาที สีของน้ำกะหล่ำปลีสีม่วง เปลี่ยนจากสีม่วงเข้มกลายเป็นสีม่วงอมชมพู สีนี้บ่งบอกว่าค่า pH เปลี่ยนเป็นกรดมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เปลือกไข่เข้าไปทั้งสองแก้ว เพื่อดูผลของน้ำที่มีกรด จะมีปฏิกิริยาต่อสัตว์น้ำทะเลที่มีเปลือกอย่างไรบ้าง เราจะติดตามผลอีกครั้งหลังผ่านไป 24 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะผ่านไป 120 ชั่วโมงเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ จากการทดลองพบว่าน้ำกะหล่ำปลีสีม่วง สามารถใช้เป็นตัวชี้วัดกรดเบสได้อย่างชัดเจน โดยเมื่อใส่กรดหรือเบสลงไป สีของน้ำกะหล่ำปลีจะเปลี่ยนแปลงตามค่า pH ของสารละลาย ซึ่งสะท้อนสภาพความเป็นกรดเบสได้จริง เมื่อใส่เปลือกไข่ลงในสารละลายกรด เช่น น้ำส้มสายชู จะเกิดปฏิกิริยาเคมีระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตกับกรดอะซิติก ผลลัพธ์คือเกิดแคลเซียมอะซิเตต น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สามารถสังเกตฟองแก๊สรอบเปลือกไข่และเปลือกไข่จะค่อยๆละลาย คาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นละลายในน้ำ จะก่อให้เกิดกรดคาร์บอนิก และเกิด equilibrium กับไอออนและไบคาร์บอเนตค่ะ ไอออนที่เกิดขึ้นทำให้สารละลายมีความเป็นกรดทำให้น้ำกะหล่ำปลีเปลี่ยนสี นอกจากนี้การเพิ่มความเป็นกรดของน้ำจากคาร์บอนไดออกไซด์และไอออนยังสามารถส่งผลต่อสัตว์ทะเลชนิดมีเปลือกแข็งเช่น หอยปู และส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารทางทะเล เพราะความเข้มข้นของแคลเซียมและสภาพกรดเบสที่มีผลต่อการสร้าง และความแข็งแรงของเปลือกค่ะ จากรายงานในสำนักพิมพ์วารสารวิทยาศาสตร์ชื่อ Frontiers เป็นผู้เผยแพร่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของฉบับวันที่ 29 พฤษภาคม 2017 ดังรูป A แสดงถึงโครงสร้างการเพิ่มของคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ และการชะลอตัวของแคลเซียมคาร์บอเนตในปะการัง เนื่องมาจากกรดในมหาสมุทร ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำเพื่อผลิตกรดคาร์บอเนตที่ปล่อยโปรตอนออกมารวมกับไอออนคาร์บอเนตกลายเป็นไบคาร์บอเนตมากกว่าที่จะไปรวมกับแคลเซียมได้แคลเซียมคาร์บอเนตทำให้โครงสร้างของแคลเซียมคาร์บอเนตสิ่งมีชีวิตในทะเลเช่นปะการังไม่แข็งแรง รูป B แสดงค่าเบี่ยงเบนของอุณหภูมิเฉลี่ย 25 องศา ความเข้มข้นคาร์บอเนตไอออน และปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ พบว่าจุดสีน้ำเงิน แทนสิ่งมีชีวิตแนวปะการังจะพบมากสุดเมื่ออุณหภูมิต่ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ 200-300 ppm แต่เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์สูงเกิน 480 ppm อุณหภูมิเพิ่มขึ้น คาร์บอเนตไอออนลดลง ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตแนวปะการังลดลง ลูกศรสีแดงแสดงแนวโน้มคาร์บอนไดออกไซด์กำลังเกิน 500 ppm ซึ่งบ่งชี้ผลกระทบต่อการดำรงชีวิตอยู่ของปะการัง ข้อมูลจากโคเวฮุกกูเบิร์ตสถาบันการเปลี่ยนแปลงระดับโลกเพื่อการศึกษาแนวปะการัง ดังนั้นนะคะ เราควรช่วยกันลดการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เช่น ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า ใช้รถสาธารณะแทนการใช้ยานพาหนะที่ใช้น้ำมันเป็นต้นนะคะ